คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับ กลับมาพบกับ GodnightGoodnight ในค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้อีกแล้วนะครับ แน่นอนครับ วันจันทร์เป็นวันอันแสนขี้เกียจของใครหลายๆคน ไม่ว่าจะวัยทำงานหรือวัยเรียนนะครับ รวมทั้งตัวผมเองด้วยครับ เป็นวันที่เราจะรู้สึกว่าเตียงของเราเนี่ยนุ่มเป็นพิเศษเลยนะครับ แต่คืนนี้เราคงกำลังจะได้พักผ่อนกันแล้วใช่ไหมครับ ก็ขอให้เราพักสงบในการทรงสถิตของพระเจ้านะครับ อะไรที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนหรือที่ทำงานในวันนี้ ก็ล้วนแต่ผ่านไปแล้วนะครับ มอบให้พระเจ้าเป็นผู้ดูแลแทนเรานะครับ ส่วนคืนนี้เรามาฟังเรื่องราวดีๆด้วยกันก่อนนอนสักหน่อยดีไหมครับ มีภาษิตของชาวแอฟริกันครับ บอกว่า คนที่ใช้กำลังหรือความรุนแรง คือคนที่กลัวการใช้เหตุผล ผู้ฟังเคยเห็นคนที่ใช้กำลังกับคนที่ใช้เหตุผลในการสื่อสารไหมครับ ผมว่าผู้ฟังต้องเคยเห็นแน่ๆเลยนะครับ ผมเองก็เคยเห็นครับ และเคยเจอมากับตัวเองด้วยครับ สมัยที่ผมยังเป็นนักเรียน ความที่เป็นวัยรุ่น เด็กๆในรุ่นราวคราวเดียวกัน ก็จะมีความเลือดร้อน มีความอยากใช้กำลัง ร่างกายอยากปะทะ อะไรนิดอะไรหน่อยที่ไม่พอใจ ก็จะไม่พูดกันดีๆ แต่แทบจะท้าต่อยยกพวกตีกันเลยล่ะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านั่นคงไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดในการมีปฏิสัมพันธ์กันแน่ๆเลยใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราโตขึ้น เมื่อขึ้นมหาลัยหรือเข้าสู่วัยทำงาน เราจะพบว่าการใช้กำลังหรือความรุนแรง คือสิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงครับ เพราะตอนเด็กๆเรายังมีผู้ปกครองคอยปกป้อง แต่เมื่อเราเป็นผู้ใหญ่ เราเองก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบการกระทำของตัวเองด้วย ใช่ไหมครับ ยิ่งเมื่อเราเป็นคริสเตียน เราเป็นตัวแทนแห่งสันติภาพ เป็นทูตของพระเจ้าที่ช่วยนำสันติสุขมาสู่แผ่นดินของพระองค์ การใช้กำลังและความรุนแรงคือสิ่งที่เราทุกคนต้องหลีกเลี่ยงแน่นอน เพราะนอกจากจะไม่ทำให้เกิดสันติสุขแล้ว ยังสร้างความเสียหายให้กับแผ่นดินของพระเจ้าอีกด้วยนะครับ การใช้กำลังและความรุนแรงไม่เพียงสร้างความแตกแยก แต่ยังสร้างบาดแผล ซึ่งอาจกลายเป็นปมในใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือทั้งสองฝ่ายที่ปะทะกันได้ แต่การพูดคุยกันด้วยเหตุและผล จะเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างให้เรามีวุฒิภาวะทั้งทางด้านอารมณ์และการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างเราได้นะครับ ที่จริงนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่พระเจ้าทรงให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ พระองค์บอกกับเราในพระคัมภีร์ด้วยครับว่า ให้เรามีความไวในการฟัง ช้าในการพูด และช้าในการโกรธนะครับ เพราะบางครั้งการใช้กำลังและความรุนแรงก็อาจเกิดจากความโกรธได้ใช่ไหมครับ แต่ผมอยากเสริมว่าที่พระองค์บอกว่าให้เราไวในการฟังนั้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าให้เรารีบฟังแล้วรีบสรุป รีบตีความ รีบตัดสินสิ่งที่ได้ยินนะครับ แต่ไวในการฟังคือ เมื่อไหร่ที่เรากำลังจะรีบสรุป รีบตีความ รีบตัดสินนั่นแหละครับ ให้เรารีบกลับใจอย่างว่องไว กลับใจจากการรีบสรุปรีบตัดสิน ให้กลับมาฟังและใคร่ครวญสิ่งที่ได้ยินได้ฟังนะครับ เพราะแม้แต่เวลาที่เราอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านข่าว อ่านนิยาย หรืออ่านพระคัมภีร์ ขนาดว่ามีตัวอักษรที่เราสามารถอ่านซ้ำได้แล้วเนี่ย เรายังต้องใช้เวลาใคร่ครวญเลยนะครับ แต่การฟังที่บางครั้งพูดแล้วพูดเลย ไม่มีให้เล่นย้อนกลับเนี่ย ถ้าเรารีบสรุป รีบตัดจบ ก็อาจจะทำให้เราพลาดรายละเอียดบางอย่างไปได้ และเกิดการตีความผิด ทำให้เราทั้งรีบทั้งว่องไวในการพูด สุดท้ายเข้าใจกันผิด เอ้า กลายเป็นการโกรธไปได้ ซึ่งในท้ายที่สุด ก็นำการใช้กำลังและความรุนแรงเข้ามามีส่วนในการพูดคุยกัน เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงอยากให้เราใจเย็นๆ และค่อยๆฟัง ค่อยๆใคร่ครวญ ก่อนที่จะรีบตอบสนองต่อสิ่งที่ได้ยินครับ ผมมีวิธีหนึ่งมาแนะนำครับ เหมาะสำหรับใช้ในการพูดคุยกัน ในเวลาที่ต้องคุยเรื่องที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เป็นวิธีที่ผมได้รับคำแนะนำมาอีกต่อหนึ่งครับ นั่นคือการที่เราจะสะท้อนสิ่งที่เราได้ยินกลับไปยังผู้พูดครับ หลังจากที่เขาพูดจบแล้วนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่าทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจตรงกัน เช่น ผู้พูดบอกว่าอยากกินแอปเปิลสีเขียวกับน้ำใบเตย เมื่อผู้พูดกล่าวจบ ผู้ฟังก็จะสะท้อนกลับไปว่า เมื่อสักครู่เธอบอกว่าอยากกินแอปเปิลสีเขียวกับน้ำใบเตยใช่ไหม เป็นต้นครับ คุณผู้ฟังสามารถลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูก็ได้นะครับ จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยสร้างความเข้าใจกับทั้งผู้ฟังและผู้พูด ที่จะทำให้ไม่มีใครต้องหันไปพึ่งพากำลังและความรุนแรงเลย และที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะพูดคุยเรื่องอะไรนะครับ อย่าลืมอธิษฐานกับพระเจ้า ให้ความรักของพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะขับเคลื่อนการพูดคุยในทุกๆ ครั้งเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งว่า จงไวในการฟัง และช้าในการพูด และช้าในการโกรธครับ และถ้าผู้ฟังชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับเพื่อน พี่น้อง หรือครอบครัวของผู้ฟังด้วยนะครับ เพื่อเขาจะรู้ว่า เขาคือคนที่ผู้ฟังรักและห่วงใยเสมอนะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ